สวัสดีครับ 27 เดือน 11 2025 นะครับ กราฟวิ่งในกรอบ sideway กรอบใหญ่มาเนี่ย 4172 ถึง 4140 นะครับ โดยประมาณ กรอบตรงนี้เล่นย่อ buy ได้เปรียบนะครับ ยิ่งย่อลงมาลึกยิ่ง buy ได้เปรียบครับ จะทำกำไรสั้นๆ 300 จุด 500 จุดก็ได้ หรือถ้าได้ทุนดีก็ถือยาว เดี๋ยวรอดูครับ ยังไงผมมองว่าโอกาสที่จะม้วนกลับไปเป็นขา buy สูงมาก แล้วก็ต้องทะลุ high ตรงนี้ด้วย 71 นะครับ ผมมองว่ามีโอกาสไปต่อครับ เล่นหน้า buy ยังไงก็ได้เปรียบครับตอนนี้ Sell ตรงเนี้ย ถ้าโดนทิ้งทีไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหนักแค่ไหน แต่ผมมองว่าเล่นหน้า buy ยังไงก็ได้เปรียบครับ ยืนยันมากๆ กราฟน่าเล่นมากนะครับ แล้วก็ทะลุกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะครับ การ sideway ตรงเนี้ยล่อให้คน sell ให้คน sell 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 แล้วเดี๋ยวมันก็จะ buy ขึ้นไปหายเลยครับ ผมมองว่าลุ้นกันเลย 4,200 รอดูว่าจะเป็นไปได้แค่ไหน รอดูครับ ขอบคุณครับ